สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ <laughs> หาญกล้ามาก เราจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของบอนสีราชินีของไม้ใบนะคะ ซึ่งบอกตรงๆว่า เราไม่ได้ถนัดเรื่องบอนสีเลย แต่เริ่มมีความสนใจหลังจากที่เขามีกระแสกันขึ้นมา พอสนใจแล้วโดยนิสัยก็คือต้องขุดต้นต้องค้นข้อมูล แล้วก็ตั้งโจทย์กับตัวเองว่า ถ้าจะเล่นบอนสีจะเริ่มสะสมจากต้นไหน คือถึงแม้เราจะไม่ได้เคยสนใจบอนสีมาก่อน แต่ปรากฏว่าเราก็พอมีบอนสีอยู่บ้างเล็กน้อยในกลุ่มของว่าน แล้วก็มีบางต้นที่สะสมมาตั้งแต่รุ่นแม่ หรือบางต้นที่เมื่อก่อนเราเคยไปสะดุดตากับลวดลายของเขา ก็เก็บไว้เล็กๆน้อยๆแล้วพอหน้าฝนเขาก็เกิดต้นขึ้นมา เหตุผลที่เราไม่เลือกสะสมบอนสี ทั้งที่เป็นไม้ที่มีความสวยที่โดดเด่นมากเป็นเพราะปัญหาในการยุบต้นของเขาในฤดูหนาวอะค่ะ ใครที่เล่นบอนสีทุกคนต้องรู้ก่อนนะ ว่าเวลาที่เข้าสู่หน้าหนาวอะไม้ประเภทนี้มันจะยุบ แต่พวกบรรดาเซียนหรือบรรดาเจ้าของรังบอนหรือคนที่เขาเก่งมากๆ เขามีวิธีที่ทำให้บอนไม่ยุบต้น ซึ่งมันจะต้องใช้ทุนใช้ทักษะใช้เวลาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นบอนสีเนี่ยก็จะเหมือนวาดลงหัวกลุ่มขมิ้น คือเป็นไม้ที่มีปัญหาเยอะสำหรับเรา เพราะพอเขายุบไปแล้วเนี่ย ต้นอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย <laughs> มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนขี้เกียจแบบเราเนาะที่จะต้องไปตามเก็บตามจดชื่อตามจำให้ได้ว่าเขาอยู่กระถางไหนอะไรยังไง ก็เลยไม่ไม่คิดว่าจะสนใจเรื่องบอนสีมากมายนัก แต่พอกระแสของบอนสีเกิดขึ้นมานะคะ มันก็มีบอนสีหลายต้นที่มันเตะตามาก เราขอขนานนามเขาว่าเขาเป็น Art of plant เลย จะมีไม้สักกี่ต้นคะที่มีการที่มีสีสันลวดลายลายที่แบบอลังการสวยงามได้ขนาดเนี้ย บอนสีสมกับเป็นราชินีของไม้ใบจริงๆค่ะ ถ้าใครหลุดเข้าไปในวงโคจรของคนที่เขากำลังคลั่งบอนสีหรือคนเซียนๆที่เขาสะสมบอนสีอ่ะ แต่ละต้นเนี่ย ความอลังการของศิลปะ สีสันลวดลายที่ใบอ่ะโหมันเกินห้ามใจจริงๆ ก็ทำให้เรากระเป๋าแฟบกับการ เก็บต้นเล็กๆน้อยๆที่ถือว่าเป็นบอนราคาถูกสำหรับรังบอนเขาแต่ว่าสำหรับเรานี่ก็ เล่นเอาหมดตัวไปเลย กระแสบอนสีตอนนี้กำลังมาแรงแต่ว่า ช็อปอย่างมีสตินะคะเลือกซื้ออย่างมีสติเพราะว่ากระแสทุกกระแสไม่ว่าจะแรงแค่ไหนถึงเวลามันก็จะต้องหมดกระแสไปแน่นอนไม่มีใครหลีกหนีวัฏจักรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี้ได้ เพราะฉะนั้นช็อปอย่างมีสติให้รู้สึกว่าชอบจริงๆแล้วก็ต้องรู้ธรรมชาติของเขาถ้าอยากจะชื่นชมเขา ตลอดทั้งปีเราจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็เลือกเก็บบอน ตามงบของเงินในกระเป๋าเว้นแต่ว่าเราเป็นกลุ่มแม่ค้าที่อาศัยช่วงจังหวะของกระแส ทำราคาทำกำไรได้ในช่วงเวลาทองช่วงเวลานี้ก็ว่ากันไปอันนั้นเราไม่เกี่ยวเราก็ มาเล่าสู่กันฟังคุยกันเฉพาะมือใหม่แบบเราเนาะว่า เราจะเล่นบอนสีอะไรกันดี โจทย์ของเราข้อแรกนะคะที่เราชอบแล้วก็เตะตาบอนสีมากเราชอบบอนสีเริ่มจากตัวบ้านๆเลยค่ะ ต้นที่อยู่ในคลิปนะ ถือเป็นบอนต้นแรกที่เราอยากจะพูดถึง ก็คือต้นฮกหลงบอนสีฮกหลง บอนสีฮกหลงเนี่ยชื่อเดิมของเขาเนี่ย คืออาจารย์ฮกหลง แล้วก็เป็นบอนสีที่ถูกนำเข้ามาจากเมืองนอกนะคะ โดยชื่อของเขาเนี่ย จริงๆแล้วชื่ออลิซาเบธลู ไม่รู้เราออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ถูกนำเข้าโดยคนไทย แล้วก็เอามาตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่าชื่อแรกของเขาตอนแรกเลยอ่ะเขาจะชื่อว่าอาจารย์ฮกหลง ทีนี้ในความรู้สึกของเราเนาะ ยังไงอ่ะการเลี้ยงต้นไม้ทุกอย่างอ่ะ เราขอเป็นไม้มงคลไว้ก่อนเพราะฉะนั้นโจทย์ในการเลือก ของเราเนี่ย คือเลือกจากชื่อมงคลเป็นหลักเลย คือถึงเขาจะไม่ใช่ว่านไม่ใช่ไม้มงคลแต่ดั้งแต่เดิมแต่เราคิดว่าไม้ที่มีชื่อเป็นมงคลอ่ะ มันก็ยังดีเพราะอย่างน้อยอ่ะเวลาที่เราเรียกหรือเวลาที่เรานึกถึงเขาเราก็นึกถึงคำมงคลเราก็นึกถึงแต่สิ่งที่มันเป็นมงคลเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มันก็ไม่เสียหายอะไร เราคงจะต้องศึกษากันนิดนึงนะคะ เรื่องนี้สำคัญนะ เพราะคนจะเล่นบอนจริงๆอ่ะ ความที่ชนิดของบอนสีอะค่ะ มีเป็นหมื่นๆชื่อ ซึ่งโอ้โหบอกตามตรงว่าพอเริ่มค้นคว้าเราเวียนหัวกับเรื่องนี้มาก แต่ ถ้าเราเล่นกันจริงๆอ่ะ เราก็อยากรู้ชื่ออยากรู้ลักษณะการแยก ชื่อต่างๆของเขาจริงๆ แล้วใครกระโดดเข้ามาในวงเนี้ย ไม่เวียนหัวเนี่ยเราว่าคงไม่ใช่ละ เพราะรายละเอียดแล้วก็ความคล้ายคลึงของบอนแต่ละต้นน่ะ มันมีเยอะมากแต่คุณเล่นคุณต้องรู้อ่ะ เพราะบอนคนละชื่อมันก็คนละราคา เราคงไม่อยากซื้อบอนถูกในราคาบอนแพง เพราะเราแยกต้นไม่ออก แล้วออกตัวก่อนเลยนะคะ อย่าเอารูปบอนเข้ามาถามเรา เราเพิ่งเราเพิ่งเริ่มศึกษายังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำแต่ว่า เราเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเราอาจจะขุดข้อมูลในเชิงที่ลึกหน่อย เพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับตัวเราเองด้วยสำหรับมือใหม่แบบเราด้วย ที่จะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับบอนสีในเชิงลึกขึ้น ตามลำดับตามลำดับไปเนาะเพราะคนเราจะเก่งได้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้อะมันต้องเริ่มนับหนึ่งทุกคน แล้ววันนี้มันก็ถึงเวลาที่ตัวเราเองอะร้านวรากรสมุนไพรเราจะเริ่มนับหนึ่งจากการศึกษาบอนสีแล้วไม่รู้เลยว่าเราจะจบระดับอนุบาลประถมมัธยม อุดมศึกษาไปแค่ไหน เพราะราคาบอนตอนเนี้ย คนธรรมดาอย่างเราอะแทบจะจับต้องไม่ได้แล้วแหละ แต่ <laughs> เราว่าเราหวังเหมือนคนงบน้อยคนอื่นๆอะเดี๋ยวกระแสซาถ้าอยากเก็บจริงๆเราจะค่อยเริ่มเก็บตอนนี้กระแสแรงก็ว่ากันไป แต่บางคนก็บอกว่าราคาไม่มีตกแน่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้มีเวลาเก็บเงินรองบเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเข้าใจลักษณะบอนหรือคำบรรยายที่ปรากฏมาแต่โบราณน่ะเป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะ อย่างน้อยเราก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อว่าเฮ้ย <laughs> ซื้อบอนราคาแพงมาเราได้บอนราคาถูกด้วยความที่เราไม่รู้ เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยฮกหลงเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีราคาเลยนะคะ ซื้อขายกันหลักห้า ห้าสิบบาทน่ะถ้าดูประวัติของหลายๆร้านน่ะยังมีโพสต์ขายห้าสิบบาท แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ โคราชขายกอละพันอัพกอก็คือหนึ่งหนึ่งหัวด้วยซ้ำมั้งหนึ่งเง่าอ่ะซึ่งไม่รู้มีหัวหรือไม่มีหัวอาจจะผ่าแบ่งหัวใต้ดินไปแล้วก็ได้ ทีนี้เราอ่ะจะต้องรู้จักลักษณะ ของบอนสีแล้วก็อย่างน้อยเรารู้ว่าบอนสีมีกี่ประเภท อ่ะเรามาลำดับกันก่อนว่า บอนสีมีกี่ประเภทเขาแบ่งแยกไว้ทั้งหมดห้าประเภทห้าประเภทนะคะหนึ่งบอนใบไทยสองบอนใบยาวสามบอนใบกลม สี่บอนใบกาบและห้าบอนใบไผ่ ฮกหลงจัดเป็นบอนใบไทยค่ะ บอนใบไทยคืออะไร บอนใบไทยคำบรรยายของเขาก็คือใบจะเป็นรูปหัวใจ หรือเป็น heart shape ใบเป็นรูปหัวใจนะคะ ปลายใบแหลม ก้านใบกลมออกจากกึ่งกลางใบ หูใบฉีกไม่ถึงสะดือ สะดือคืออะไร สะดือคือจุดกึ่งกลางที่เส้นใบ ไอ้ถนนหลายๆสายที่มารวมกันมาบรรจบเนี่ยเขาคือเส้นใบนะคะ มาบรรจบกันตรงไหน จุดนั้นเรียกว่าสะดือใบ ส่วนหูใบคืออะไร หูใบจะอยู่ส่วนตรงข้ามกับปลายใบ อันนี้ปลายใบเนาะ ปลายใบแหลม หูใบคือตรงนี้ค่ะ แล้วออกมาจากหูเนี่ยคือสะโพก บอนใบไทยคือบอนที่หูใบของเขาอะฉีกลงมาไม่ถึงสะดือ ดูง่ายๆแค่ฉีกถึงสะดือหรือไม่ถึงสะดือ ถ้าฉีกถึงสะดือ จะถือว่าเป็นบอนใบยาว
หูใบลึกถึงสะดือแต้มแดง รอบขอบใบเขียว รูปใบยก ปลายใบแหลม ก้านเขียวอมดำ
คือบอนฮกหลงอ่ะก็ยังสามารถที่จะแตกตระกูลไปได้อีกสี่ห้าชื่อบอนโบราณเนี่ยเขาจะเรียกกันเป็นตับนะคะฮกหลงอ่ะอยู่ในตับของสามก๊กที่มาของชื่อฮกหลงหรืออาจารย์ฮกหลงนะคะจากพงศาวดารสามก๊กอธิบายเอาไว้ว่าเล่าปี่ไปขอคำแนะนำเรื่องสภาวะการบ้านเมืองจากสุมาเต็กโชสุมาเต็กโชกล่าวว่าปัญญาชนหรือบัณฑิตทั่วไปไหนเลยจะรู้สภาวะการที่แท้จริงของยุคสมัยอัจฉริยะบุคคลจึงจะเข้าใจความจริงแห่งยุคสมัยได้ปัจจุบันก็มีแต่ฮกหลงกับฮองซูเท่านั้นเล่าปี่ถามว่าคือใครตอบว่าฮกคงตอบว่าขงเบ้งกับบังทองสุมาเต็กโชเรียกขงเบ้งว่าฮกหลงเพราะขณะนั้นขงเบ้งเป็นปัญญาชนเปี่ยมความรู้ที่เก็บตัวไม่ยอมไปรับราชการคือฮกหลงในภาษาจีนนะคะแปลว่ามังกรซุ่มคือขงเบ้งอ่ะเขาเป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาเป็นยอดอัจฉริยะแห่งยุคแต่กลับไม่แสวงหายศศักดิ์เก็บตัวทำไร่ไถนาก็เลยได้ชื่อว่ามังกรซุ่มหรือฮกหลงแล้วในคำว่าฮกเอง ถ้าไปใช้กับ เทพเจ้าฮกลกซิ่ว ก็จะเป็นเทพเจ้าสามเทพเจ้าจีนที่แสดงความเป็นมงคลสามประการของจีน ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือบูชากันมาก เทพฮกคือเทพเจ้าองค์ที่อุ้มเด็กนะคะ ฮกในภาษาจีนหมายถึงโชคลาภและความมั่งคั่งบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์คือประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคแก้วแหวนเงินทองและบริบูรณ์ด้วยบริวารสมบัติมีบุตรภรรยาญาติมิตรคนใช้สอยเป็นต้น ลักษณะของฮกเป็นรูปเศรษฐีสวมหมวกมีเสาข้างเสาข้างหลังสูงมีผ้าคลุมลงไปเบื้องหลังแสดงโภคทรัพย์มือหนึ่งอุ้มเด็กแสดงถึงบริวารสมบัตินิยมให้เป็นเด็กผู้ชายเพราะหมายถึงการสืบต่อวงตระกูลมีค้างคาวเป็นสัญลักษณ์เพราะพ้องเสียงกับคำว่าความสุขและวาสนา ส่วนหลงก็คือมังกรซึ่งถือว่าเป็นสองคำที่มีความหมาย มากๆ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับฮกนะคะว่าท่านเจียวซ่งเป็นพ่อค้ามหาเศรษฐีในสมัยราชวงศ์ถังที่ร่ำรวยจากการค้าขายที่สุจริตและคนในครอบครัวลูกหลานล้วนเป็นคนดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใดมีเรื่องเล่าขานกันว่าบ้านพักของท่านเจียวซ่งนั้นห่างจากพระราชวังถึงยี่สิบลี้เพียงท่านก้าวพ้นจากเขตที่ดินของท่านก็เป็นเขตพระราชวัง นั่นหมายถึงว่าถึงไกลมากกว่าจะถึงแต่พอว่าก้าวก้าวเดียวก็เป็นเขตพระราชวังคือมีอาณาเขตบริเวณบ้านที่ ใหญ่โตมากอะค่ะด้วยความที่ท่านมีทรัพย์สมบัติมากกอบกับท่านเป็นคนใจบุญให้ความช่วยเหลือกับทุกคนที่ตกทุกข์ได้ยากจึงเป็นที่นับถือของชาวบ้าน และนับถือท่านเป็นเทพผู้นำความสุขมาให้ในสมัยก่อนนั่นคือเป็นที่มาของคำว่าฮกเนาะนั่นก็คือเหตุที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะเลือกบอนฮกหลงเป็นบอนต้นแรกที่เราจะเอามาพูดในคลิปของ Art of plant หรือบอนสีราชินีไม้ใบนะคะเพราะว่า ความหมายดีมากแล้วเราก็หวังว่าการปลูกฮกหลง ที่บ้านก็จะทำให้เราเกิดความเป็นสิริมงคล ค้าขายดีมีกำไรแก้วแหวนเงินทองบริบูรณ์ด้วย บุตรบริวารที่ดี นะคะ คือยังไงเราก็ยังไม่พ้นเรื่องของความเชื่อเนาะ ทีนี้มาดูในหนังสือเล่มหนึ่งค่ะซึ่งเป็นหนังสือเล่ม แรกๆเลยเดี๋ยวเราจะได้ พูดโดยละเอียดเฉพาะตัวหนังสืออีกอีกทีหนึ่ง ชื่อหนังสือตำนานบอนสีราชินีแห่งไม้ประดับเนาะ คือถ้าจะขุดก็ต้องพยายามหาข้อมูลให้มากที่สุดลึกที่สุดเท่าที่เราจะพอมีสติปัญญาในการซื้อตำราแล้วก็การรวบรวมข้อมูลได้ เขาระบุเอาไว้ว่าฮกหลงเนี่ยเป็นตับของสามก๊ก การเรียกบอนเป็นตับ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 เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ย คนเมื่อก่อนที่เขาเล่นบอนสีอะค่ะ เขาจะเล่นกันเป็นตับ ตั้งชื่อกันเป็นตับตับตับใครตับมันเนาะ เราจะอธิบายคำว่าตับว่ายังไง ก็คงเข้าใจกันเองแหละเนาะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ อธิบายเรื่องของบอนฮกหลง ในรายละเอียดเอาไว้ว่า นะคะ สักครู่ ฮกหลงตับสามก๊ก ใบพื้นชมพูแก่ รูปใบยาว ปลายใบแหลม กระเขียว มีกระสีเขียว มีพร่าข้างกระดูกขาว ก้านพื้นสี ก้านพื้นสีสายบัว นี่ก้านเป็นสีสายบัว มีเสี้ยนสีดำ เสี้ยนนี่คือหมายถึงจุดๆที่อยู่ที่ก้านนะคะ มีเสี้ยนสีดำ สีดำคล้ำ วงเล็บต้นเล็กพื้นใบเขียวเป็นบอนกัดสี ก็เอาเป็นว่าฮกหลงเนี่ย ถือเป็นบอนกัดสี ต้นหนึ่ง บอนกัดสีมันดีตรงไหนดีตรงได้ลุ้นนะคะ ว่าเราจะเล่นสีไปจนสีจัดได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนทำยังไงบอนถึงจะกัดสีมากกัดสีน้อยมีคนทำคลิปไว้เยอะมาก อันนั้นเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญในการปลูก ต้นนี้มากเนาะ เอาเป็นว่าเราขอเจาะในเรื่องของประวัติไม้แต่ละต้นเท่าที่เราพอค้นได้แล้วก็ ขอเลือกเฉพาะบอนความหมายดีๆ นะคะ วันนี้ก็ จบเรื่องของ บอนสี ราชินีไม้ใบ Art of plant เอาไว้เพียงเท่านี้ในตอนแรกนะคะ ก็คือบอนฮกหลง เพื่อนๆล่ะคะ มีบอนอะไรในดวงใจก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้เนาะ บอนอะไรที่เพื่อนๆคิดว่าสวยที่สุด แล้วก็มีสะสม หรือใครที่มีสาสายพันธุ์ยากๆอะไรที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เอามาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันได้นะคะ ที่ ใต้คอมเมนต์นี้ แล้วก็ในตอนต่อๆไปเราก็จะเอาบอนสีในดวงใจที่เราชอบ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังอีกถ้ายังไม่เบื่อนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของ บอนสีต้นแรกที่เป็นบอนในดวงใจของเรานะคะ ไม้ที่ราคายังไม่แรง เท่าไหร่ยังพอจับต้องได้ฮกหลงหรืออาจารย์ฮกหลง ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ